ตัวนี้เป็นบั้งข้าวหลามนะครับ สูตรประยุกต์ของบ้านโนนรังนะครับ คุณยาย มื้อนี้นะครับ คุณยาย คุณยายกินหมากพร้อมแซ่บปานหยังกัน
หมากแล้วขอจะหนัก
เออ
แล้วมาเขียนนี่ขาย
มันมีเหยื่อดีป่ะครับเนี่ย
ค่ะก็ติดดีอยู่ค่ะ
ติดเหยื่อดีเนาะ ดูนะครับ เขาใกล้บ่ได้ครับมันร้อน ตัวนี้เขาเผาเอาเหยื่อซื้อเนาะ อืมสุกแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวได้ชิมนะครับ
ก็เพิ่นบอกว่าคือบ่ใส่ในถั่วดำแน่ก็เลยมาลองเบิ่งมัน
เมื่อวานนี้เผาคือกันไหมเนาะ
แม่น
แต่ว่าใส่ในถั่วดำ
ค่ะ แต่อยากแข็งต้นนี้บ่ได้ใส่
เป็นในถั่วที่ต้มสุกอยู่บ่หรือว่าบ่ได้ต้ม
ต้มอยู่ค่ะ
ต้มสุกอยู่
แข็งอยู่ค่ะ
แต่ว่ามันจะแข็งเนาะ อ่า วันนี้เอาใหม่เนาะ
วันนี้ลองใหม่
ทดสอบสูตรนี้บ่มีในถั่ว <laughs> เป็นข้าวข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใหม่
ข้าวเหนียวใหม่นะครับข้าวเหนียวใหม่
ข้าวเหนียวใหม่
เอามาผสมกับน้ำเชื่อมเนาะ
เอามาผสมกับกะทิ
กะทิน้ำกะทินะครับ เป็นสูตรของบ้านเรา นะครับ
เกลือนิดหน่อย
ตอนนี้เขาเผานี่ใส่เวลาโดนมาครับเนี่ย ประมาณ
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ดูนะครับตัวนี้
มันมันเริ่มได้ที่แล้วเพราะมันดันมันดันไอ้นี่ขึ้นมาแล้ว
เขาต้องปิดปากมันนำเป็นบ่
แม่นค่ะ
ดูนะครับ อืมให้มันหอมให้มันหอมมันนะ
ให้มันหอม
โอ้ควันเยอะมากครับ ดูนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้
เขาจะมีสาธิตอีกรอบ
มาจะมีสาธิตเปล่า เป็นสาธิตเฮ็ดข้าวหลามเนี่ยปะ
สาธิตทำข้าวหลาม
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูนะครับ จะมีกลุ่มที่เรามาประชุมกันวันนี้นะครับ ก็คือผู้นำจากชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาประชุมกัน แล้วก็ที่บ้านโนนรังจะมีการทำข้าวหลามเนาะสาธิตวิธีวิธีการทำข้าวหลามเพื่อ เอ่อเพื่อไปเป็นอาหาร และก็ไปเป็นอาชีพได้เนาะ นะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ
แปรรูปบังข้าวหลามมื้อนี้มันอยากแข็งนะคะพอน้ำตาลนะคะ แล้วก็มาส่งกันเข้ากับกรอกใส่บังข้าวหลามกรอกใส่บังไม้ไผ่นะคะกรอกใส่บังไม้ไผ่เนาะอ่ะพี่น้องมาสาธิตเฮ็ดเด้อแล้วก็ให้เมื่อฝากลูกฝากหลานของเฮานะคะแล้วก็สิไปเผาไห้นะคะทางนั้นไปเฮ็ดเฮ็ดเฟือง เวลาเผาบังข้าวหลามเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดเฟืองไปกินน้ำนะคะเอาส่งให้เฮามาเบิ่งเฮ็ดบังข้าวหลามนะคะบ่ได้บ่ได้เฮ็ดข้าวมานะคะเฮ็ดข้าวสุกนะคะเป็นหยังที่เฮ็ดข้าวสุกมันจังสิได้สุกไว้นะคะ เพราะว่า อันนี้เขาไม่เด้อพี่น้องเด้อถ้าเฮาบ่แปรรูปเฮามาเฮ็ดแปรรูปขายแนวนี้มันสิได้กำไรทบคืนนะคะเฮาขายเขากิโลละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทนี่เฮาไปขายของข้าวหลามสี่สิบบาทนะคะมันจะได้กำไรกินทบคืนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮา อันนี้น้ำกะทิให้มันห่อนให้มันอุ่นนะคะอันนี้วัดไปด้วยแล้วมันจะเย็นแน่นอนแต่เขาสิเป็นก่อนเนี่ยนะคะเฮาคนเขาให้มันเข้ากันนะคะเฮาจะให้ใส่บาตรเนาะ ค่ะ จากวิธีการนะคะให้เฮาสูงกันเข้าไปแล้วเฮาก็ซีมเบิ่งนะคะแต่เฮาบ่หวานเฮาเอาน้ำตาลลงอีกนะคะบ่มันเอาบักพร้าวลงอีกนะคะการวิธีการเฮ็ดบักข้าวหลามเนาะ
อืม
พี่น้องเฮาก็บางคนก็สิเฮ็ดเป็นอยู่นะคะเพราะว่าก็สิบ่เฮ็ดแนวนี้ น้ำมันบ่น้ำมันบ่อุ่นเนาะธรรมดาเขาให้เฮ็ดน้ำอุ่นนะคะ แม่นเขาเทลงมาฮ้อนๆเฮาก็เทน้ำกะทิลงแล้วก็เฮาเฮาก็หายนะคะเอาหาย
ปกติต้องใส่ข้าวฮ้อนมาครับเนี่ย
ไอซิมเบิ่ง
อ๋อตอนนี้มันเย็นแล้วเนาะ
ข้าวฮ้อนนะคะเขาเฮาเทออกจากหวดใหม่ๆนี่เฮามาส่งกันเพราะว่ามันจะได้
ตอนนี้มันเย็นแล้ว อ๋อปกติก็ข้าวฮ้อนครับ อืม
ละลายมันสิบ่แม่นก้อนนะคะ สีขาวกล่องเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากสีขาวกล่องให้มาสีทางโน้นล่างได้นะคะ เตาไลบเบอรี่อีกประมาณห้าวันคือสิได้ขายนะคะตอนนี้กำลังตากอยู่นะคะ น้องเฮากับไฮเอาแต่นี่ไปเผาเผาบ่โดนนะคะไปเผาบ่โดนเฮาเฮ็ดเฮ็ดเพื่องแล้วทั้งนั้นเฮาก็สิได้ข้าวหลามเมื่อกินน้ำ
หัวมันแก ก็ก็หอยกินนั่นคนเฮ็ดไปแต่ว่านบ่มันเป็นจากแม่เหนียว
ต้นมันให้แต่มือว่านก็มีค่ะเพราะว่าเพิ่นยันบ่ทันพี่น้องเอาแกะซิมแกะซิมก็ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าตอนนี้เฮ็ด
อันนี้อันนี้อันนี้ก็นี่
กรอกข้าวเหนียวบ่
อาบังจริงเนี่ย น้อยๆผมบ่หัวหน้า อันนี้ละตั้งแซ่บ หายโอ้ยมันลงมาจะผิดเลยหัวหน้า
นี่นะคะพี่น้องเอาใส่หน้า
เอาก็นั่นแหละผมยังสงสัยให้ให้เขาล้ำไหมให้เขาล้ำบึกเครื่องบัง
ใส่หน้างามแห้ง
ขั้นตอนนี้คืออันหยังครับ
เอา
ก็ทายจ้ะ ข้าวเหนียวข้าวว่าง
กรอกข้าวข้าวหลามเนาะ แต่ว่าเป็นข้าวที่มันสุกแล้วนะครับข้าวกรอกข้าวข้าวบั้ง
มีข้าวเหนียวก็ได้ล้ำให้แน่
กรอกข้าวบั้งไม้ไผ่นะครับ แล้วก็เขย่ามันปะ เขย่าแล้วก็ตอกลงไปให้มันแน่น ก่อนที่จะไปเผามันมาครับเนี่ย
เฮ็ดได้ครึ่งนึงก็นำ
เป็นขั้นตอนที่ก่อนที่จะนำไปเผาไฟนะครับตอนนี้
เฮ็ดได้ครึ่งนึงก็นำน้ำหวานลงใส่
ตัวนี้กากมันค่ะ กากดิน
ใช้ช้อนนะครับ
อีกแค่หน่อยแต่ก็หวานพอแล้วตอนนี้เนาะ
เปลือกดินมันผสมดิน
ขั้นตอนการกรอกข้าวหลามนะครับก่อนที่จะไปเผาไฟเนาะ นี่ข้าวหลามนะครับข้าวหลามที่กรอกเสร็จนะครับเอามา
หม้อโอ้เหรอ
เอามาใส่ไฟนะครับ
ถ้าฝนตกไปน้ำมันขังนี่ก็รู้พวกลงเลยเว้ย
เพื่อให้ได้ เยื่อจากกระกระบอกไม้ไผ่เนาะ
เอาอย่างมากุ้ม
ครับขั้นตอนเนาะ เผาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
เครื่องกุ้มก็อยู่ตามเก่าลงเนาะ
ก็สามารถเอาไปกินได้
นี่สมมติว่าฝนตกมามันถึงยังทีเนี่ยยังก็ยุบพวกลงเนี่ยให้ได้อ่ะนี่น้ำตกลงเนี่ยก็ยุบลงไปเรื่อยแล้วเนี่ย
ที่จริงมันสุกอยู่แล้วเนาะ มันสุกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขามาเผาเอา
เฮ้ยเฮ้ยมัน
เอาเหยื่อไม้ไผ่
นี่ว่า ตาเขาคลิปยังไม่หนีบหนีเนาะให้มันถึงไว้สิตลอดเนาะ
อ่าเหยื่อไม้ไผ่แล้วก็มีความหอมของไม้ไผ่เนาะ
ฝนตกมาเป็นร่องนั่นอีกอ่ะ
อันนี้นะครับ
เออต้องหนีไปนั่นน่ะสองทางอ่ะ
ตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเห็นปะ
ครับ
หลังจากเราเขาเผาแล้วเนาะ
ครับ
เราเผาแล้วเราก็มาเขาเรียกว่ามาแต่งเนาะ
มาแต่ง
มาแต่งบ้องบ้องข้าวหลามนะครับ มาแต่งให้มันสวยงามเนาะก่อนที่จะไปกินหรือไปขายเนาะนะครับ ก็จะมาตัด เพราะว่ากระบอกมันจะโดนไฟเผามันก็จะดำ
ครับ
นะครับนี่ ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ สาธิตการปอกข้าวหลาม บ้านนนหลังเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ พบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามโชคไพศาลฟาร์มนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ